เอาเอา
ทำมือทำมือ
เอา
โอ้โหก๊อฟ
โอ้แซะกลางตัวปลาเลยนะ
งานไหน
เอา
ไฟมันยังไงวะไฟมันไม่แรงเว้ยเยอะเยี่ยม
แก๊สหมด
เดี๋ยวพระบิดา ไว้
ถ้าช่องดังเราต้องภูมิใจนะเนี่ยลำบากลำบนชิบหายเลยว่ะแต่ละวัน ไม่สมประกอบสักข้างนะเอาเอามันลงน้ำไป วิธีทอดปลาไม่ให้ติดกระทะนะครับ
บอผมว่าผมว่าถึงเขา
ทอดในหม้อซะ
ผมใช่
เออ เอาเอานี่
เนี่ยน่ากินขึ้นเลย
ยก เอา
เอางี้เลยไหม
ไม่หั่นละ
เดี๋ยวลองดูเฉย
ทำไปนึกไปเยอะเนี่ย ทำไปนึกไปนะมันจะใส่อะไรดี
เอาแล้วนะ
เออ นี่ครับ ปลานิลลุยสวน หรือปลานิลราดพริก อย่าถามเชฟว่าว่าเมนูอะไรเขานึกไประหว่างทำว่าเขาจะใส่อะไรดี
ขวดนี่แหละ
เราจัดไป
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ลานจอดรถเหมือนเดิม
น่าจะซื้อซื้อหอยแมงภู่มาแกงใส่สับปะรด
ฮะ
นี่
อ๋อ
เมนูอะไรวันนี้
ปลาราดพริก
ปลาราดพริกตอนแรกตอนแรกจะทำอะไรนะ
ปลาช่อนลุยสวน
ปลาช่อนลุยสวน ไปตลาดโอ้
หาปลาช่อนไม่ได้
ปลาช่อนไม่มี
เหลือแต่ตัวเล็กกลัวซื้อมาแล้วคนดูแม่งหาว่าเป็นปลาดุกว่ะ
วันนี้
นั่น
เชฟ อะไรจนเจ๊งไม่อยู่นะครับ
ไปถอดเสื้อออกเลย
ต้องไปวิ่งงาน วิ่งงานก่อน
นี่
เขาจะจิ้มซื้อเขาอยู่ ไปแรง
อืม เปลี่ยน location นะครับ เป็นไง
ได้เหมือนกัน
เดี๋ยว เราจะ warm กระทะก่อนสองชั่วโมงนะครับ
ไอ้เหี้ยไฟอยู่นี่ตรงนี้ไม่กลัวเลยเอาน้อยเหมือนมันจะมาฝั่งนี้แล้ววะ ไอ้เนี่ย ดึงตัวนี้มาอีกเนี่ย พอพอพอกระทะมันเล็ก ใส่ ไปเยอะก็
ปลามันใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
วางวางวางเหลี่ยมดีๆดิ
ดึงตัวนี้ ดึงตัวนี้มาอีก มันแรงไปน้อยมันแรงไป เออเดี๋ยวมันจะไหม้กับป๋องก่อน
หน้าเหมือนคนป่วยแล้ว
เอายัง
เอา
ที่ป่วยจริงเลยก่อนปะเนี่ย
อืม ปลา ปลานิลลุยสวน ให้ปลานิลราดพริก ตอนแรกจะไปซื้ออะไรนะปลาช่อนเอามาลุยสวน
ปลาช่อน
<laughs> มีแต่ตัวเล็ก
ต้นแดก
เดี๋ยวคนดูแม่งหาว่าเราเอาปลาดุกมาถ่ายคลิป
ตัวเล็กเกิน
โอเค โอ้ย เราจะได้กินกี่โมงนะวันเนี้ย
สี่ทุ่มเหมือนเดิม
สี่ทุ่มเหมือนเดิม เราจะลุยสวนครับแต่ไม่รู้อะไรบ้างเราก็จะทำน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานแทน <laughs> เออดีครับ
ไอ้ว่าสิไปจอด
ไม่อะไรวะ
อยู่ลานจอดรถ
รถต่อท้ายแม่นรถแม่น เลยถ่ายรีวิว
ทอดปลาน้ำมันเยอะมันก็สวยหมดเลย
<laughs>
แต่ทอดทีไรน้ำมันนิดนึง
เอาหมอไปลงเอามาความนั้น ไปใช้ก็ไป
เสีย
ไป
ว่าไม่ได้ดีหรอกงานนี้
ไปนวดวะ
มันไม่มีตะหลิวเว้ย
ก็นี่
ควักไปลึกๆ
คำมันนวดเลยผมเนี่ยมาบอกเอาปีมาฉี่
เออ เอาเอาเอา
ทำมือทำมือ
เอา
งาน
โอ้โหก๊อฟ
โอ้แซะกลางตัวปลาเลยนะ
งานไหน
ก็บอกน้องบอกน้อง
นี่ไปเอา
เอา
ไฟมันยังไงวะไฟมันไม่แรงเว้ย
งานเสียไม่เห็น
ไฟไม่แรง
มาหาเงินเออ
งานเขาใจไปแล้ว
เอาไปยัง
เอ้าเฮียหมดจริงๆด้วยเฮ้ย
จะจะบริหารเอา เอาไปเลี้ยวเสียยัง
เอาจริงมา
แก๊สหมดครับ
แม่งเอ
เดี๋ยวผมจุดไฟ้พี่เอานี่ออกมา
ย เล่นกูอีกแล้ว
เดี๋ยวจัดการฮะ
เย้เยี่ยม
<laughs> แก๊สหมด
ที่เนี่ยแม่แม่ตียายุ่งไงเลย
เออ ตอนนี้เราก็มานี่ก่อก่อเตาจุดฟืนครับ
แค่น้อยเดียวนึง
เอาตามยถากรรมจริงๆว่าละ นู่นปลา สุกครึ่งตัวหรือเราจะกินแค่ครึ่งตัว <laughs> ครึ่งไม่สุกก็แช่ไว้กินพรุ่งนี้
มักมักไป เชื่อป่ะ เดี๋ยวพระบิดาเดี๋ยวเขาเสียใจหรอก เดี๋ยวมันจะได้ลงไปไหม อย่านาน
อ๋อทอดปลาไฟแดงก็มีคน
เดี๋ยวพระบิดา พูดจริงเหรอ ไว้
ก็เลยแต่แม่น
ถ้าช่องดังเราต้องภูมิใจนะเนี่ยลำบากลำบนชิบหายเลยว่ะแต่ละวัน
ไฟมันแรงไปแล้วเหรอวะ
นี่แหละต้องการ
โอ้ย
แม่นบ่อย
นี่ ทอดปลาไอ้แก๊สก็หมดนะ ทอดไปได้ครึ่งตัวแล้ว
ที่ไปเจอตรงนี้ ไปเลย
เร่งแรงๆตอนจบเอาให้มันไล่น้ำมันออกจากปลา
พอมีแววทำน้ามาเขาจะออกอ่ะ
มาดูครับ นี่เชฟวันนี้สี่ทุ่มได้แดกของแท้แล้วครับ
มีมีมีผู้ใดรู้ข่าวว่าเขา
โอ้
ลองในอีก
นั่นตัววะ
ลองน้อยนะ
ไม่ได้แดกดีหรอกวันนี้
ลองหน่อยว่าเอา กินเลย วันนี้กินอยู่สามคนเราเราและนายนายและเรา
<laughs>
เออ เราและนายนายและเราเนี่ยกับกับไอ้
ไม่สมประกอบสักข้างนะเอาเอามันลงน้ำไป
หัวหน้าเรา
เกือบ
ผมไม่ยอมเลย
นี่
ให้ลูกแค่ไปดึง
วิธีทอดปลาไม่ให้ติดกระทะนะครับ
ลูกแค่ไปดึงนี่แหละ
บอกผมว่าผมว่าให้ดึงเลย
ทอดในหม้อซะ
ผมใช่ใจดึงผมบอกว่าดึงผมจำบอกได้เลย
เฮ้ย ปลานิลฟู
ว่าจะว่าเป็นไหน
ปลาก็ติดกระทะแก๊สก็หมดนะ
ดึงอยู่ มันหนึ่งว่างออกให้
<laughs> ต้องมาต่อเตาฟืน
อันนี้บอกเลยว่า
ตัวแล้วล่องหอกแล้ว
แปดมกราอันนี้ก็เดือนมกราแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับทอดปลาเรา
ลาล่ะ
ไอ้เกี่ยว
ทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะ
วัน
ยืมกูสองร้อยเด้อจะไปเด้อ
ทอดใส่หม้อ
<laughs> ทอดในหม้อ
เมื่อกี้ออกอะไรออกอะไรนึง ขอลอยนึง
ถ้าใส่ถาดแล้วพลิกคว่ำอันนี้ฮากว่าเก่าอีกนะเนี่ย
ไม่ได้ออกว่า ว่ากินเด้อว่ากินเด้อ
<laughs>
ว่ากินเด้อ
เด้
เอาว่าได้ออกว่าให้กินเด้อ
ทำนานใช้ได้
เฮ้ยเป็นโทรหาเมียเจ้าของเนี่ย ไอ้ว่าโทรหาเมีย
เย่ เมีย
ครัวตามยถากรรมนะครับ วันนี้
<laughs> มะขาม
อืม มะขามนะครับมะขามป้อม
ขันเอาน้ำก่อน
มึงโทรบอกมันเลยเดี๋ยวว่าพี่วุฒิจะโทรหา
อันนี้เขาเรียกน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึก
ตัดปีบ
ต้องไปเป็น
ถ้าปึกจะเป็นยังไง เป็นก้อนนะนะ
ถ้าปึก ก้อนมันจะหวานมากเลย ตาลนี่หวาน
อย่าไปวางวงเหล้าเลยเขาเรียกว่าแคบหมู
โอ้ย
โดนได้บอกวัน
อาขวางเลยจับนอกก็ได้อีก
บ่ครับ
เดี๋ยวมันเดือดมันก็ละลายป่ะใช่ไหม
บ้านบอกหวาน
บอสบอกวัน
ทำไมเนื้อมันไม่เยอะเลยวะมะขามเปียก
อะไรบอกครับครับชื่อเลยนะตูน
มันต้องคั้นเราต้องมือคั้นก่อนเลย
มอไซค์มัน ขับรถของรถเก๋งไปไปบ้าน
พี่ขี้เกียจก็เลยใส่
คือรถตะของห่างคนกัน ถ้าในรถคันนี้ก็เสียใจว่าบอกว่าขับรถกระบะแต่ของอีกรถเก๋ง
แล้วมัน
ไอ้
ไปตะของกันไปก็รถตะของห่าง
เจ๋ว เปรี้ยวหวาน
เขาหลับเพราะบ้านวัด วิระวั
เหมือนเดิม
บดเลย
ผู้ใดนี่
เออ อ๋อ แต่ถ้าขับรถเหยียบห่างกว่านี้นะ
ว่าปานผู้เฒ่าแท้ แม่นพี่น้องเฮาบ่
ยังไม่มีใครเคยทำด้วย
ผู้ใด
เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยบอกแล้วนะครับว่าปลาเราผิดพลาดตรงไหน
หวาน
บักหวาน
ขัวนะเถอะ
อืมตามยถากรรม
ตายเลยบักหวาน
เฮ็ดเสียงเขาถอมา อย่างมันก็ส่งหยังบ่ได้เมา
แต่ใครเดี๋ยวหั่นโรยเอา
อ๋อ ใส่พริกด้วยนะครับ
โอ้ย
เจ้าว่าบ้านบักวันน่ะเด็กไหนไม่รู้
ของเรา
จากมัน
ลุยสวนหรือว่าราดพริก
คนที่จะลูกน้องก็ผม
ได้หมดถ้าสดชื่น
บักหวานบัก
ไปงามเลย
อย่าบอกนะว่าถั่วไปต้ม
กิน
มันจะไม่กรอบ
รถมุ่งมันน่ะไม่รู้
เฮ้ยเราก็เหลือไปไอ้ใส่ดิบๆด้วย
จะถั่วลิสงไปต้ม
ผมไปปั๊บ
เออ
ประมาณเขาโบก
เอา
ลองโวกัน
เออเอา
ผมไป
นี่
เนี่ย
มันก็ไป
น่ากินขึ้นเลย
เป็นไง
อันนี้อันนี้ก็แบบกินแบบนิ่มอันนี้เรากินแบบกรอบ
คือพอมัน
โอ้สีสันสวยเลย
แล้วไอ้น้ำปลาผงชูรสเรามีไหมนะ
มี จะปรุงยังอ่ะ
เอามาเลย
ไหวเห็นหน่อยตัด เฮ้ยเจ๊ไม่ให้เหรอ
เกลือ
แสดงช่วงหลังไม่ค่อยจัดใช่ไหม
โอ้เงินใครเงินมันไม่ได้ใช้เขา
หาเบอร์ดิ
เปิดดู ใจเย็นใจเย็นไม่รู้จะ
ใส่ลายแซบลายอะ
ผมยังไม่รู้ผมจะเปิดยังไงผมเมาเหล้า
เอาเบอร์โทรเลย
ได้โทษอีกได้
เออเนี่ยสวยเอาไปขึ้นปกคลิป
ผมไม่รู้ผมเมาผมเนาะ
ยก
อยู่ไหน
ผมมาคิดว่า
ยกช้อนลงออกไป
จะให้โทษนี่ไป
สงกรานต์เนี่ยกลับบ้านบ่
ไอ้ต้องหายเลย
เป็นไง
อื้อหือ
บ่คุยให้ขับรถไป
เด็ด บอกเลยครับ ยังเด็ด
แล้วก็ซอยพริกขี้หนูใส่เป็นลูกโดดด้วยนะ
โรงเรียนมื้อนี้ไปเรียนบ่น้อล่ะ
จะซอยตะไคร้ จัดจานครับ
อืมอย่างนี้เลยเนาะ
ถ้ากูถ้ากูได้ถ้ากูได้
เอา
อย่างนี้เลยไหม
ไม่หั่นละ
ขับไปกู
เดี๋ยวลองดูเฉย
ประคอง เพื่อมันหักสิได้หลัก
อ๋อ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
อืมแล้วกินกันรูดเอานะ
ทำดีกว่าวะ
พาไปสูบยา
เออ <laughs> ว่างั้นแหละ
บ่ต้องห่วงบ่ต้องกลับก็ได้
จะโทรหาบ่ได้
เราพาไปบ้าน
อืม
นะ
จะโทรหาบ่ได้
ผู้สาวเนาะ
วางข้าง
นี่ผู้สาวไว้
มีเบอร์
ๆ <laughs> มันโปะกลาง
ฮะ
เดี๋ยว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 
เบอร์คุยบ่แม่
เพราะว่าไม่ไรว่า
อ้าว
เบอร์มันน่ะมีแต่ว่ามัน
จะ รถไงเพราะว่าต้อง
บอกโคตรทิมนี่มันมันบอก
อืม
คนเลยวะ นี่อะไร ทราบป่ะ
เขียงอยู่รถก็มีนะพูดถึงซื้อทำไมเอามาแล้ว
สอง
อืม มาถึงขั้นนี้แล้วพี่เอ้ย
รถเหนียวมันกดบ่ได้
อันนี้ใส่นี่ราดเลยดีกว่าวะ
ทำไม่ดีวะมาทำไม่ดีแค่ได้คิดดีพอเจ้าดีไปก่อน
ง่ายกว่ากันเยอะ
ทำไปนึกไปเยอะเนี่ย <laughs> ทำไปนึกไปนะ
จินตนาการได้ไหมครับ
มันจะใส่อะไรดี
นะ
อ่า ตะไคร้
ไปให้อร่อยน้อยให้จะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ใช่
เดี๋ยว
แล้วก็พริกลูกโดดสีสีสวยๆโปะข้างบนนะ
เออ
บอกเลยวะ
อืมมะนาวครับ
แต่มีโทรหาไปเหรอพี่
ไม่ใส่น้ำยำละ
ว่าผู้สาว
อ๋อ
เออเดี๋ยวโทร
จัดจานนะนะ เอาหนึ่งซีอิ๊วซะ <laughs> จะมีมะนาวแล้ว
จัดไป
ไอ้เหี้ยเขานี่บ่ได้สิ
อันนี้ก็โรยไปเลย
โทรหาเลยบ่ โทรหาคุยกันว่า
ลูกดุ
วางข้างบนสวยๆอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เรารู้สึกนะ
มันมีอยู่แต่มัน
เอ
กักเจ้ากับตำตาเนี่ยมันต่างกัน
อ
อ้าว
เดี๋ยวปลาผมไปใส่คีบเอา
คุยกันมา
กัก
กับตำรา
กักไป
เฮ้ยขี้มันพับ
กันรักดีเนี่ยต้องกันกันต้องกันต้องการมาคุย
นี่หว่า
ไอ้เก
ดีประกอบปลา
ไป ผมไป
ประกอบปลาอยู่นะ
ไป
โอ้
ต้องการตอบปีนี่เราจะ
อ๋อ
บ้านหนูบ่ต้องไปเบิ่งเลย
โหหน้าตาสวยงามอ่ะ
เป็นว่าตัวห้องกับห้อง
ของผมนี่ หนึ่งหนึ่งแสนหก
หั่นแบบอินเดียดิที่เขาหั่นเข้ามือ
มีโทรหาเขาเขามีเปื่อย มีอะไรมันอยู่
อุ้ย
กูถ้าเป็นปลาช่อนเนาะมันจะยาวเนาะแล้วก็ผักโรยเนาะ
อืม ปลาช่อนหมดพี่
ว่าผมต้องหายปุ้ยละ
บ่ต้องโทรหาอยู่หรออยู่เดี๋ยวค่อยเอามา
ไม่เล่าให้ฟัง มันจะอร่อยเฮ้ยเดี๋ยวเอาเนี่ยไม่ทอดสดไหม ไม่ไล่สดไหม
นี่ผู้ใด
ฮึอันนี้ติ๊กไอ้ถ่ายคลิป
นี่ พี่ก็จีบบ่ได้อ่ะ
สวยๆนะ แต่สวยจริงว่ะ
ผมไม่มี
ห้ามขยับไปไหนนะเดี๋ยวมันเคลื่อนที่ให้ผมถ่ายรูปก่อน
เดินเตะทีเดียว เรียบร้อยเลยครับ
<laughs>
มีเบอร์เออเป็นไล่ไปเลยเอา
ตะไคร้สวยๆ
ของพี่
ลงไป อืมมะม่วงก็ใส่ทั้งลูกเลยนะครับไม่ใส่ทั้งเปลือก
เราเป็นห้ามห้ามอยากด้วยเด้อ เดี๋ยวเขาก็มาคอมเมนต์ละ
<laughs>
มะม่วงเปรี้ยวมะม่วงมันเนี่ย
ไม่รู้นะ
อ๋อ
เอามาจากวงเล่า
เดี๋ยวส่งไปให้เมียกัน
อันนี้ไปกิน อันนี้ไปกินแก้มครับ
อืมจัดแบบสวยๆเลยนะ พี่จะวางทุกอย่างไว้ข้างบนโต๊ะปลาได้หรือไงวะ
เออ โถมันก็มันลุยสวนไงก๊อฟ
เออ
ส่วนอะไรวะ
ถ้าคุกฝุ่นนี่ไม่ติดเลนติดตมมาเลยเหรอวะ ดีพอครัววันนี้ครับ
ลุยสวนลุยสวน
โอ้วันนี้ไวเกินคาดว่ะปกติสี่ทุ่มได้กิน
อะ นี่เป็นมันจะเป็นเมือกเมือก เอาแล้วนะ
เออ นี่ครับ ปลานิลลุยสวน หรือปลานิลราดพริก อย่าถามเชฟว่าว่าเมนูอะไรเขานึกไประหว่างทำว่าเขาจะใส่อะไรดี <laughs> เจออะไรก็หยิบมาใส่ เอ้ยถั่วโรยกรอบๆโรยเป็นซอฟเบย์ไหม <laughs> เออ นี่มันต้องมีท่าโรยด้วยดิ
นั่นแหละก๊อฟเอ้ย
เมื่อกูดิ
สุดยอด
โอ้ยนี่แหละครับปลาช่อนลุยเอ้ย ปลานิลราดพริกหรือลุยสวนไม่รู้เหมือนกันนะ เรียบร้อยแล้วครับ ปลานิลลุยสวนหรือราดพริก
เอาอีกระเทยคนตีที่ไป
หรือว่าอะไรสักอย่างนะแล้ว
เอ้กระเทยที่อยู่เข้าไปแจกคิวน่ะอีตุดอ่ะ
ผมเติมไม่เลยผมเออ
อีตุดมันเป็นบอกกับ
นั่นมัน
ปลานิลครับ
เป็นกระเทยวะ
ลุยสวนหรือว่าราดพริก
แค่แจกคิวของเขาแจกคิวน่ะ แม่นบ่
พี่ชา
ปลานิลลุยอะไรนะ
ลุยสวน
ลุยสวนหรือราดพริก
ไหน เอา
เยี่ยม
ทำไปก็
โอ้กูลืมถอดกุญแจวะ
นี่ครับ อืม ปลานิล
มาพี่กินข้าว
ลุยสวนหรือราดพริกอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับฝากติดตามระราน Channel ด้วยครับ
เล็ก